ก็ฉันยังไม่อยากแก่นี่นะ
แต่งหนวดขาวได้หนวดกุ้ง
นายก็เป็นได้นะมะเร็งศีรษะไอสัตว์
แต่งเป็นกาบได้กาบมะพร้าวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมราขึ้นหัว
น้องผู้พัน KFC พ่อมึงอ่ะแต่เท่าอันนี้ออกอ่ะ เท่าอันนี้ออก
กาบหรือกากเกลื่อน
แต่ถ้าเอาอันนี้ออกถือไม้เท้าหน่อย KFC แทงมุมไหนก็ KFC สัตว์
เอาอกสองน่องสามครับขอไก่กรอบ ผู้พันแซนเดอร์ หน่อยเชิญยิ้มใส่สูท
อนันตปัตทเยปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิกือคือ
เบียวผู้พันแซนเดอร์ KFC
น้องกูไม่ได้แต่งผู้พันเซนเดอร์น้อง
สวัสดีค่ะลุงโทนี่
มึงเอาดีๆที่เวลากูแต่งตัวหนึ่งมึงออกขนาดนี้กูว่าไม่รู้จะเหมือนยังไงแล้วอีเหี้ย
แต่งกราฟได้กาม
มึงอะได้กามอีเหี้ย
ใช่เลยลุงโทนี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาคาอินุต
มึงอะใครอีนุชอีสัตว์
ผู้พันแซนเดอร์เลิกขายไก่แล้วหรอคะ
นั่นนะแม่งให้กูเป็นแต่ละอย่างนะครับ
ซานต้าคอสเขมร
มึง <laughs> ไอสัตว์สะท้อนโค้ดเขมรมึงนั่นแหละอ้าวเน็ตหลุดเน็ตหลุด
KFC ยอดตกหรอครับเห็นผู้พันมาไลฟ์เก็บยอด ยามได้ตดสดชื่นระรื่นตูดยามได้สูดกลิ่นตดช่างสดใสยามอยากตดมิได้ตดหดหูใจปู
พูดนะครับ
จริง
จริงนะครับยังไม่ได้ตดสดชื่นและลื่นใจจริงนะครับ
ผมขาวคิ้วขาวหนวดขาว
เฮ้ย
ฮามอยขาวไหมแต่ที่แน่ๆ ฟันสีเรื่อง
พ่ออ๋อ
ลุงเอดีขึ้นหรือยังครับที่ร้องให้เมื่อคืนไม่เป็นไรนะครับปล่อยมันเป็นอดีตไป
ดีเลย พ่อ พ่อมึงร้องเถอะน้องตาขาซอยโต๊ะคือกี่ละวันแล้วมึงซอยหัวไม้ถูพื้น
ต่าง ที่เป็นดาราอะ
เฮ้ยเหมือนนะเหมือนมีหลายคนบอกเหมือนนะ
ไหนๆก็เน็ตหลุดแล้วเปิดดากเพื่อเป็นการเรียกสัญญาณเลยลุง
พ่อมึงเถอะเนี่ยหลุดปุ๊บเปิดดักเนี่ย
เน็ตก็หลุดยอดไลค์ก็อยากได้ยอมใจมุงจริงๆครับ
ไม่ใช่
ลุงขาพ่อหนูเอาของกินมาให้หนูถามว่ากี่บาทพ่อบอกแม่เลี้ยงหนูก็คิดว่าเป็นแม่แท้ๆมาตลอด
จะได้รู้ โอ้โห แม่งเพิ่งมาเฉลยวันนี้ลาออกจากการเป็นลูกจากชีวิตมึงอะนะชีวิตมึงลาออกจากการเป็นลูกคนเถอะจริงๆนะมึงไม่ต้องไปเป็นลูกใครแล้วไอสัตว์นะแม่เลี้ยงอะ
ลุงแต่งเป็นผู้เฒ่าเต่าหรอ หรอจ้า
จ้าไอสัตว์ลาออกแต่อีเหี้ย
ลุงเอเคยตีลังกาชักว่าวหรือตีลังกาเกาไข่บ้างไหมครับพ่อผมเคยทำ
ให้พ่อมึงทำนะ นั่นไง พ่อมึงเคยทำจริงด้วยเดี๋ยวเลยไปเปลี่ยนแว่นก่อนไอสัตว์แว่นนี้ไม่เท่เลยเฮ้ย
นก เกรดของทาซานไม่ใช่กับคนขอบคุณจาก
ไม่ใช่ หมายถึงว่าเอามาไลฟ์อ่ะไม่เท่ใส่ข้างนอกก็เท่
เฮ้ยคุณทำไมมาอยู่นี้ล่ะครับวันพุธนี่ผมไปสอบรอดอผมวิดพื้น 6 ทีผมก็หอบเด็กละครับ
ไอสัตว์ กูจะรั่ว การดูดพอร์ต
มิดนุดไอเฮียไอศาสตร์
การดูดพอร์ตนะครับ ดูดพอร์ตพ่อมึงเถอะกินจีเดลลี่น้อง
โดจากเน็ต
นะครับ
AIS เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตในแบบของคุณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรวมทุกความอุ่นใจไว้ที่เดียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอุ่นใจทั่วไทยเน็ตแรง
ครับ เอสได้ทีเลยนะครับเข้ากูเลยนะครับ
แก่เกแก่มาดัสกา
มึงอะไรแก่ๆมาดากัสการ์ไอ้เหี้ย
หนูฝึกงานครบผลัดแล้วค่ะช่วยแสดงความยินดีแบบเซลล์หน่อยค่ะ
ครับ ยินดีกับน้องด้วยนะ ที่ฝึกงานครบผัดแล้วมาผัดดูกับพี่ไหมคะ เลยนะเนี่ย
ลุงเอช่วยอ้าปากให้หน่อยได้ไหมครับ ไอโบไปเล่นกับเพื่อนนะลุงเอเขาเปิดกรงให้แล้ว
<laughs> ไอ้โบไปเล่นกับเพื่อนนะโบ
ดีดบูดดูดบีดดีดบูดดูดบีดดีดบูดดูดบีดดีดบูดดูด
โบพ่อมึงเถอะไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ชัดเลยแต่งเป็นผู้พัน
บอกพ่อมึงยัง
เดี๋ยวกูโทรบอก
แล้วแม่มึงล่ะ ถนอมคำสีชัยด้วยปัญญาอ่อนจริงๆว่านรักนุ่นนะ
ว่ารักนุ่นนะอีนุ่น บอกรักไปไอสัตว์อ่ะแม่งเห็นไลฟ์กูเป็นกำแพงห้องน้ำเลยไอสัตว์
สอนเรียกฝูงหน่อยครับ คือที่ไปเปลี่ยนแว่นคือจะบอกว่าแว่นใหม่ไม่ดีหรอครับ
ไม่ใช่น้องมึงก็หาแต่มุมนั้นน่ะหาแต่มุมให้เขาถอนกูไม่เหลือจะแดกเลยไอสัตว์
ลุงเอขอกำลังใจหน่อยครับผมเพิ่งได้เป็นนักบัญชีคิดเลขปวดหัวมากคิดไปคิดมาเป็นคิดมวยควยมิด
ครับ เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย กลายเป็นคิดมวยไปซะอย่างนั้นนะครับ
เมื่อเช้าไก่ที่วัดขันไม่หยุดผมเลยไปถามเด็กวัดว่าเป็นอะไรมันตอบมาว่าเป็นแชมป์ ที่คอดำนี่ฮาคิเหรอครับ
คนบ้านพ่อมึงก็เปิดฮาคิที่คอ ไอ้เด็กเปรตน้อง
คอสเพลย์แบบนี้จมูกแบบนี้คางแบบนี้ชัดเลยครับลูฟี่เกียร์ถอยหลัง
ไม่ ไอ้เหี้ย
โมบายรีเจนสนุกมากครับลุง
นี่ไงเห็นไหม
ความคิดในหัวลุงเมื่อไหร่จะหมดวะกูเกลียดย้ายสปอน
ไม่ใช่ มึงรู้ดิ
เรียกชื่อแฟนหนูหน่อยค่ะลุงเอคะช่วยยื่นหน้ามาใกล้ๆให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ได้ค่ะ
ให้ยื่นหน้าค่ะไม่ใช่ตีน
เอาอีสัตว์อีเด็กเปรตอีเหี้ย
ลุงครับเป็นกำลังใจให้หน่อยครับที่ในเมื่อวานนั่งดูลุงน่ากลัวมากสรุปลุงเจอไหมครับพะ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 
อีจังไรมึงเคยโดนบือจนขาดไหมนะ ทำไมอ่ะ ผีเหรอ
พ่อมึงตาย
นั่นนะให้เธอลงปังก่อนนะครับ
ครับเรามางัดข้อกัน3 2 1ดูดีแก่แล้วเล่นอะไรเป็นเด็กอีก เสียครับผมมีคำถามครับเสียคิดว่าฮีนางเงือกชมพูหรือดำครับเสียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซีนเอย่านมุมไบ
ครับ ครับ คือมึงมานั่งถามเรื่องฮีนางเงือกกับกูอยู่เนี่ยน้องเป็นอะไรเนี่ย
ลุงเก ท่านแน่มองเหรอวะจัดไปหนึ่งแปะให้จบจบ
โง่นัก
มีดนวูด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 ชมอีโจไบเดน
มึงนั่นแหละมึงไงโจไบทอมไหนอ่ะ
เหนื่อยไหมเอคงเหนื่อยมากๆสินะ
เหนื่อยครับ เอ้ย
ที่ต้องยกตู้ GB ขึ้นขึ้นลงลงทุกวันแบบนี้อ่ะ กราฟแข็งแกร่งจริงปากครับขอลองเทศหนึ่งแปะอีกแปะอีกแปะอีกแปะสุดท้ายเคลือบฮาคิด้วย
จริงครับ เครือภาคี
ลุงเอครับบอกรักนักสอนหน่อยครับนักสอนอยากโดนเรื่อช่วยบอกทีว่าเดี๋ยวเรื่อให้ M N O คูด I R M E I R ออกอุงอัพไอเวีย A I อุงอ่าง เอครับจีบีดเขาบอกบีบดูดเฮลซีใช่ไหมครับผมเปิดกระป๋องแล้วบีบมันหกอะยังไม่ทันดูดเลย คำทำนายว่าลุงเอจะตุ๋ยด้วยไอเอข้าน่ะรู้จุดอ่อนของแก
ครับ เฮ้ยรู้ได้ไง
เอาล่ะนะมีดนูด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 
สัตว์
คอมดีที่ I have CPU
I have ถูกต้องครับ
แว่นสวยที่ Optus
เฮ้ย
ดื่มดีดต้องจีบีด
เฮ้ย
เครื่องเลมขนดีๆต้องอ๋อลืมเขาถอนแล้ว ยังไม่ดีเลยลุงธุรกิจไปได้ไม่ดีเลยมีโอกาสอยากร่วมงานกับลุง
ข้าคือกาบข้าคือผู้แข่งขันเพราะฉะนั้นลุย
ผมส่งยา ยกมือหน่อยครับแฟนแมนยูดูไว้นะครับมือเปล่าไม่มีถ้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแชมป์ไม่มีปากดีไว้ก่อน
ทำไมอ่ะ อู้หู
คณีขออนุญาตหาคู่พะวะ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  เลิกชักแล้วเย็ดก่อนนะเตงอามิตานุชเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสาธุหลวงพ่อ
ตอนเด็กๆอ่ะ
มึงหันทำไมอีสัตว์ควย
เคยมีแบบแมวมองมาดูเลยนะตอนที่ลุงเอเป็นตัว
ครับผมเข้าใจแล้วทีนี้ก็ปิดวาจาแล้วก็เล่นเกมต่อไปเถอะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมด้วยรักและคิดถึงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมังกี้รีเจนกาบ ลูเอใส่สูตรเปรี้ยวหรอครับ
ไม่ เปรี้ยวนะ
ช่วยอ้มคู
ไม่ได้สูตรแบบสูตรอาหารนะครับ
ไวแพมดูไวแย
เอ้ย
่ ช่วยลุยงูยยุยจุววยอผู้ยเห็นรูปโปรไฟล์ใหม่น้องป่องแป้งแล้วคุยแข็งเลยว่ะเอหน้าสดน้ำงอชิบหายจะทำให้ดีที่สุดเลย
น้องมึงก็จังไรสัตว์พูดตรงๆไปหมดแม่งไหนดูดิมึงพูดจริงเหรอไอ้เหี้ย
ก่อนรอครับสูตรเปรี้ยว ถ้าร้องเพลงแบบนี้โหลดแอป Google Map มาใช้เถอะ ลุง AR ไม่ใส่ถุงจริงไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
น้อง ไม่จริงครับ
AKFC เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
คือ
A บีบคอเครื่องหมายสี่เหลี่ยม A ซอยพังเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับนะฮะ คือเวลาลุงเอมีอะไรเนี่ยลุงเอใส่ตลอดนะครับนะลุงเอครอบไว้ที่หัวตรงเนี้ยสมมุติว่าเวลาลุงเอจะแบบปาปิดัมปาปั๊มโอเยนะครับนะลุงเอก็จะคุมหัวอย่างนี้
A ฮาคิวสังเกตกาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพลเรือเฮโลกามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพลเรือเฮโลเกลื่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพลเรือเฮโลแยกฮาคิเคลือบฟันไม่เจอแปะเบียงงอกแล้ว
นะครับ แล้วก็ ค่อยเริ่มทำกิจกรรมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้แนะนำน้องๆในนี้สาระนะครับว่าถ้าเราไม่พร้อมเราใส่ไว้ก่อน
ครับด่าเพื่อนผมหน่อยครับลุงเอครับถามจริงจังชักวาวผิดไหมครับ
ไม่ผิดครับ
แล้วทำไมผมชักหน้าโรงพักแล้วโดนจับอะ
แล้วมึงเช้าให้เป็นที่ไอ้สัตว์ไอ้ควาย
ลุงเอครับผมเผลอเอากับเฟนพลาดแตกในหมอให้กินยาคุมตอนนี้ผมกินไป2 เม็ดแล้วทำไงต่อครับ
น้องมึงแจกทำไมให้แฟนมึงกินนู่นไอ้ควายก่อน
ลุงครับผมอยากรู้ว่าคนที่รู้ว่าฮีเลียได้คนแรกของโลกคือใครครับ
มึงจะรู้ไปทำเพื่อเหี้ยอะไรน้องว่าฮีเลียได้เนี่ยกูไม่รู้ใครคนกูคิด
เอาไปบอกพ่อมุงนะ
คือตามนี้ตอนนี้คนมาถามหาว่าใครผู้คิดค้นว่าฮีเลียได้คนแรกของโลกแล้วเด็กมันถามเลยก็ไม่รู้อีก
ผมทำงานก่อสร้างเนื้อตัวสข้าวมาบุญครองอร่อยนุ่มต้องข้าวมาบุญครองหุงขึ้นหมอต้องข้าวมาบุญครองทุกถุงคุณภาพคงที
กูต้องมาฟังเพลงข้าวทุกวันนี้
สุดยอดมากเลยค่ะเอครูงอภูมิใจในตัวหนูมากๆใช้ที่ขุดหินขุดเพชรเพื่อเพิ่มยอดงัว
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ น้องกูโง่ด่ากูโง่น้อง
โมจิตกใจป่าคอสเพลย์มากเลยค่ะตกใจจนมือไปโดนฮีแล้วติ้วยีจนเสร็จเลยค่ะเสียวมากค่ะ
ทำไมอะโมจิ น้อง มึงตกใจไอ้ลุงเอคอสเพย์ไอ้ลุงเอคอสเพย์ไอ้
เงินที่โดให้บริจาคเป็นประโยชน์ให้สังคมได้แต่ก็ยังโดให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยม A แกล้งบริจาคหนีภาษี
มือบังเอิญไปโดนตกใจไอ้ scratch ดีกว่า scratch แผ่นเปิดดีเจดีกว่า scratch
ลุงเอครับเวลาลุงเป็นสังคังลุงเอาคาราไมทาที่หัวหรือทาที่ไข่ครับ
เป็นดีเจกูเป็นดีเจกูเป็นดีเจ
เมษาหน้าร้อนเธออ้อนน่ารัก ต
เฮ้ยตัดที่อะไรล่ะ
ัดหัวพร่องมุงอะไอหน้าส้นทีนอีดอก ลุงเอครับขอถามเป็นการศึกษานะครับ
นะ ครับ ได้ครับ
ควยลุงเอตอนชูฉันเป็นลำเส้นเลือดควยวิ่งเพียนทางตรงหรือขดเคี้ยวครับ
เป็นขดเคี้ยวครับน้องไม่ได้วิ่งเป็นทางตรงนะครับเคยดูแล้วนะครับคือของลุงเอเวลามันตรงแป่งนะครับของลุงเอขดเคี้ยวแบบมันขดเคี้ยวนิดนึงมันไม่ได้ตรงดิ่งนะครับก็เลยเป็นฉายาเอเบซ้ายนะครับตรงนะครับ
ถ่ายรูปแต่เป็นไอเชี่ยนิดมุดไอชั่วนุดนิด ลุงเอครับลุงเอาน้ำ เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตงเลิกกักแล้วรักก่อนนะเตงเลิกกักแล้วรักก่อนนะเตง
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเต แล้วเปิดแล้วเตงเดบิวต์กันเลย
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับข้อความส่งจากมหาลัยมหิดลเกรดนิยมอันดับ1บาทบาทคนอื่นนะไม่ใช่กู
ไหม พูดแต่มีเหี้ยเลยน้อง
โดเนทจากนักศึกษาม.กรุงเทพไม่เก่งแต่รวย แล้วทำไมวะ
กูกำลังจะถามอยู่ว่ามึงขิงทำไมว่ามอกรุงเทพเนี่ยอ๋อไม่เก่งแต่รวยก็จริง <laughs> จริง
ใครสอบไม่ติดม.รังสิตเปิดรับนิสิตอยู่นะครับจากผู้บริหาร
นี่ไง ผู้ บริหารโดนิตเองแล้วเนาะ
เป็นกำลังใจทุกคนครับโดนี้หักจากบัตรวิสดอมวงเงิน15 ล้าน
มึงขิง บัตรวิดดอม
เก็บทรัพยากรเท่ากับไม้แต่ผมเบ้ขวาเบ้จากกลางลำ
ขี่อะไรกันเนี่ยวันนี้มึงเป็นอะไรกันอวดรวยกันจังเลยเฮีย
ลุงเอครับลุงลองอยู่นิ่งๆทำสมาธิเงียบๆดูครับมันจะมีเสียงในหัวว่า
ครับ ว่า
พ่อเมืองตรายโดเนทจากนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิตร
ตีเฮียอะไรเนี่ยฮะ โอ้โห มึงเป็นเฮียอะไรมึงมาขิงการศึกษากันเนี่ยน้องเป็นอะไร
โดจากนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานมีแฟนเป็นสาววิศวะ
โอ้โห มึงไม่ใช่มึงจะบอกมหาลัยตัวเองแล้วบอกว่ามีแฟนเป็นสาววิทย์วะทำเฮียอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรกัน
ผู้พันแซนเดอร์ครับเอาชุดไก่หมายสี่เหลี่ยมแป๊ะโดนี้หักจากบัตร Black Card American Express ที่มีคนเพียง 1% จะถือได้ไม่ใช่ว่ามีเงินก็ใช้ได้แต่โด20โดนี้จากบัตรคนจนวงเงิน300
โอ้โห
บาท ผมเสียใจมากเลยครับพ่อก็เสียแม่ก็เสียเพื่อนผมก็มองเป็นตัวร้ายใช่ครับผมคือไททันเอเลน
ทำไมอ่ะ เฮ้ย เป็นกำลังใจให้นะครับ ท่านพ่อมึงเถิดไททันเอเลนเฮียอะไรน้อง
ทำไงดีคะแฟนไม่กลับมาหาเราพ่อแม่เขาก็กีดกันไม่ให้เจอกันอีก
ก็ลุงเอแนะนำให้ติ้วไปก่อนนะคะช่วงเบื้องต้นช่วงนี้นะครับคือถ้าช่วงนี้ก็แนะนำให้แบบ scratch ดีเจไปก่อนนะครับให้ feel scratch ดีเจแบบอื้อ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 ไปก่อน
โดจากลุงครับผมเป็น
ครับ
introvert ครับอยากอยู่คนเดียวไปนั่งมุมห้องไกลๆไป
ทำไมอ่ะ
โดเนทจากคนที่มีเงินในบัญชี300ตอนนี้ให้หมดแล้วอ้ายโคยเอตังกูหายแมด โดนี้จากทำเนียบขาวอเมริกามือขวาทรัมป์ถือครองหุ้นทุกตารางและเก็บสกุลเงินทั่วโลก
น้องมือขวาทำแล้วเนี่ยไอสัตว์
โดจากวิศวะเครื่องกลมเกษตรแล้วก็มีแฟนวิศวะไฟฟ้าอีก
โอ้โห อีพ่อมึงอยากใส่อีที่กูเกลียดคำนี้อีเนี่ย
โดเนทจากคุกแดน8มีแฟนที่รอลงคดีอาญา3 ปีครับ
เพื่อพูดเพื่อทำไม
ดูไลฟ์ลุงเอจากเน็ต AIS ครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัด
มึงบอกกันทำไมอะกูไม่ได้อยากรู้เลยเฮียมึงขิงเฮียกันนักหนาวะเนี่ยกดกันเถอะ
โดเนทจากรุงโหลานของลุงเอสาขาขี้ไม่ออกบอกไม่ถูกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมหาลัยมิตตี้
หมาอะไรมิตตี้รูทวาร
โดเนทจากเด็กจบนักธรรมชั้นเอกส่วนเงินเอามาจากซองปัจจัยที่ได้มาจากงานบวชเมื่อเช้าครับ
นักธรรม น้องมึงไม่ต้องบอกรายละเอียดอย่างนั้นนักธรรมชั้นเอกเฮียอะไรเนี่ย
โดยสิ่งที่ทำให้เราเก่งขึ้น1สอบจูนิน2ควบคุมจักระ3สอบโฮคาแงะ4สอบโรงเรียนเวทมนต์
หนึ่ง เป็นไงพ่อไงแม่มึงไปน้องไป
ลุงมนุษย์กล้ามไร้สมองครับเคยไหมยืนฉี่อยู่ดีๆมีคนยืนฉี่ข้างๆลุงเคยแอบดูจูดี้เขาไหมครับ
ครับ ดูทำเหี้ยอะไรกูก็เห็นอยู่ตลอดอ่ะอันนี้กูเล่าประสบการณ์จริงนะกูเคยไปฉี่อันนี้สาบานเจอเรื่องจริงแล้วคนกำลังถือมือถือแล้วเราอะมึงเคยเจอกันป่ะกูเคยเห็นนะมึงระวังด้วยนะระวังนะมีอยู่จริงนะน้องมีอยู่จริงนะครับกูเคยไปเจอนะขับรถแล้วแวะปั๊มเนี่ยแล้วเจอคนดูโทรศัพท์ตึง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 
คืนครับ โดจาก ลุงครับผมมีฝันอยากเป็นนักเตะทีมชาติผมขอซ้อมเตะหัวลุงก่อนไปทีมชาติได้ไหมครับ
ตึง น้องไม่เตะหัวป้ามึงเถอะไอ้เหี้ยอยากดูจูดี้
สวัสดีครับโดจากพวกรำคาญโดมหาลัยที่จริงพวกมุงยังนั่งชักว่าวอยู่เลยไอขวย
ครับ กูว่างั้นแหละไอ้เหี้ยโดจากนู่นจากนี่กูมึนจริงนะเนี่ย
ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับผมอายุ23เพิ่งเคยโดนสาวทิ้งครั้งแรกที่ผ่านมามีแต่ผู้ชาย
ครับ ทำไมอ่ะ อุ้ย กูเหนื่อยไหมเหี้ย
สวัสดีครับผู้พันเซนเดอร์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สูตรไก่ฟันเหลืองของท่านใกล้เสร็จยังครับ
ให้พ่อมึงสร้างนะครับไก่ฟันเหลืองนะครับ
เรื่องที่ลุงว่าเจอคนชู้ในปั้มอันนี้คือทำเองแล้วอ้างคนอื่นปะครับถ้านี่ก็18 สาบานโชว์
เห็นจูดี้แล้วเสียวมากค่ะ ใช่ กูจะบอกให้จริงๆอะกูทำแล้วเขามาเห็น
ลุงเอ birthday ผมหน่อยครับชื่อกาฟิลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอเก็อาหรับ
กูทำแก้มเป็นเกาไปทีเนี้ย กูแกล้งเกามากเลยเกาด้วยความเร็วสูง
ลุงเอครับ
ครับ
ลุงเอรับตัดต่อไหมครับ
รับไม่รับครับ
ช่วยตัดครัวยมาต่อที่หน้าให้หน่อยครับ ไอหน้าอี
มึงอย่าจังไรกันสักทีเถอะน้องทิ้งความฝัน
ผมเป็นคนไม่ได้เรื่องจนตอนนี้พัฒนาตัวเองจนเก่งครับ
เฮ้ยเก่ง
ใช่ครับผม hunter rank S ทรงจินอู
จินอูพ่อมึงเถอะจินอูหรือจินดาพริกอะ
ลุงมี donate จากผีในห้องลุงเอ
ออกมาให้กูเห็นสักทีเถอะไอสัตว์จับทำเมียมากนี่ไอ้เหี้ยจับบือให้หมดเลยสัตว์ขอนม38นะถ้ามึงอยู่ในห้องกูนะ
เป็นตกขาวในหราครับ
ถ้ามึงยังนมยังเจ้าติดนะมึงไปอัพไซต์มาด้วยไอ้เหี้ยก่อนมาหากูแล้วกูจะบือมากให้หมดเลยผีเผลอ
ลุงเอครับไก่อะไรอร่อยที่สุดทิกทอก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 ข้าวผัดไข่
ครับ KFC เหรอ ไปเฉลยให้พ่อมึงฟังไหม
ลุงเอครับผมเพิ่งฝึกเป็นผู้รักษาประตูแล้วตอนกระโดดเซฟหำดันแข็งทำไงดีครับมาคึกคักยอยักเยวใหญ่
ครับ คนบ้านพ่อมึงนะ เอ้ยบอลมาแล้ว ฟืด มึงก็ระหว่างนั้นน่ะ
มสวสวยสุดครับ
ระหว่างที่มึงกระโดดลงไปนะ
เพราะแฟนผมอยู่ถ้าบอกที่อื่นเดี๋ยวโดน
มึงก็ม้วนตัวไปด้วยสัตว์กำลังบินน่ะมึงก็ม้วนตัวแล้วก็เอ้ย
ลุงคาง see you again ครับเดินตกถังไฮเตอร์มาหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแค่คางแยกทางก็ซีลางกันแล้ว
แล้วพอ มันเรียบร้อยมึงก็หมุนตัวกลับมาแล้วค่อยปัดบอลนะลูกอีควายอังไรอีสัตว์คนเฮียอะไรเซฟบอลหำแข็ง
ผู้หญิงตกขาว สีหน้าบอกอารมณ์สีหัวนมบอกประสบการณ์ ลุงเอรูโมงดำไหมครับ หรือใครมาตกขาวเต็มหน้า
น้องกูไม่ได้บือมากูไม่ได้บือตกขาวไอ้ควายกูเป็นพลโทกราฟ
โดนี้รวมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่ลุงเอชอบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเขียวหวานจ้าเอมาแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีแม่วัวเอรัวลิ้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอดไม่ถึงอย่าทะลึ่งให้หัน
น้องคนเฮียอะไรแม่งไม่วัวเอรัวลิ้นเฮียอะไร
ลุงเอนี่ผีในห้องเองนะอายุ25กำลังเหงาอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราสิงโตแล้วเอตอกเลยนะ
อ่ะ
ยินดีกับสปอนเจ้าใหม่นะครับ KFC พันซินดาม
ระยะไหนแล้ว
มีใครพอจะรู้บ้างว่าหุ่นแบบลุงเอทรงเรียกอะไรแต่ผมว่าน่าจะทรงตัวให้ได้ก่อนนะ
เดดดี้ ดูทรงตัวให้ได้ก่อนทุกวันนี้
ลุงเอครับเวลาผมแข่งกีฬาจูดี้ผมชอบหดกลับเข้าไปจนเหลือแต่พวงแก้ยังไงดีครับ
ครับ เหลือแต่พวงพ่อมึงเถอะมึงพูดเป็นพวงกุญแจอะไรอีสัตว์เหลือแต่พวง
ลุงครับฝากบอกพี่พลอยม.5
ครับ
หน่อยครับว่าผมเยแดดเป็นเลียไปแล้วนะครับจากบอลป .3
เนี่ยเยแดดเยแดดที่อะไรมึงไปพิมพ์ภาษาไทยให้ถูกก่อนเยแดด
มียาเส้นกลิ่นตดพระเยซูไหมครับแล้วมีกลิ่นหีไหมครับแล้วมีกลิ่นดีออไหมครับ
คนนี้อะไรถามตดพระเยซูน้องไอ้อ้วนเนี่ยเสียงดังเอาไปหนึ่งแปะเหี้ย
ลุงเอขาจากการวิจัยนะ
อ่ะ
คำว่า midnight ไม่ได้แปลว่าเขาถามว่าตามิดไปไหนนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเม็ดแยกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักลุง
Midnight midnight ไม่ใช่ว่ามิดไปไหนมิดไปไหน midnight midnight มิดอยู่ไหน ให้พ่อมึงวิจัยเถอะเนี่ยพอกูเปิดดูเน็ตปุ๊บน้ำลายกูจะยืดทุกวันเลยเฮียสมองกูไหลเพราะพวกมึงนี่แหละ
หุบปาก
เออ
จริงไหมครับลุงเอที่ลุงเออิจฉาแฟนแมนยูที่ปีหน้าได้นอนเร็วเพราะไม่ได้ไปเตะสักถ้วย
จริง อ่า
มดอะไรมองไม่เห็น
หมดแล้วหมดหาย
เฉลยมดสายพันธุ์คาเรบาร่าอาโตมา
มึงบทจะ
มีความยาวเพียง 0.79 มิลลิเมตรพบในศรีลังกา
บทมึงจะสาระ
ไม่ต้องมีหลอกลักยิ้มแค่น้องยิ้มพี่ก็รักแล้ว
เฮ้ย
นี่หาพ่อมุงหรอ งูอะไรน่ารัก
งูกาวงอกู
งูอุ้ย งุยคาบเดี๋ยวฉกเลย สรุปหนังเข้าตอนไหนครับแคมน้องนุชกับแท่งนิโกทั้ง7 บาทตามมาจากไลฟ์ไหนไม่รู้รักลุง
ให้แม่มึงตั้งเถอะไอเด็กเป็ดแคมน้องนุชพ่อมึงเถอะไอเด็กจังไรพวกเนี้ย
ขอวิธีซอยสาวให้ตาเหลือกหน่อยครับ
มึงซอยไปได้ไอสัตว์เถอะว่ามึงซอยเนี่ยไอ้เหี้ยมึงหยิกเม็ดมันดึงเม็ดมันให้ขาด
ลุงเอคะดอกจันดอกจันหน้าตาลุงก็ธรรมดาดอกจันดอกจันไม่ได้หล่อเวอร์แต่แปลกนะดอกจันดอกจันหัวใจดันเลือกลุงซะงั้น
ดึงเม็ดมันให้ขาดเสร็จมึงเอามือน่ะล้วงเข้าไป แต่ว่ามึงจะซอยมึงดึงไส้มันออกมาให้หมดไอสัตว์ดึงมาทั้งพุงเลย มันตาเหลือกเลยไอ้เหี้ยเอาจูดี้มึงอะเข้าไป
เลิกเป็นตัวเองเถอะนะคะ
แล้วก็มึงเอาไส้มันพันกับจูดี้มึงแล้วดึงเข้าดึงออกแต่ว่ามึงดึงออกมันก็จะพันกับหำมึงไส้มันก็จะกระตุกด้วยมึงตาเหลือกแน่ไอสัตว์
ส่งจากเน็ต AIS แค่ 4G นะครับ
ทำเรื่องจังไร
รู้ไหมครับทำไมผมถึงไว้หนวด
นะครับ ไว้ใจแล้วเจ็บ
เชือก
เสือกอีกู
ถ้าเธอชอบคนน่ารัก
เฮ้ย
ลุงเอคังเว้นวรรคเธอชอบไหม
ดูมันนะวัก
ผมกำลังจะไปสัมภาษณ์งานพรุ่งนี้ขอกำลังใจหน่อยครับผมอายมาก
ทางสเปซบาร์ เฮ้ย ทำไมอ่ะเป็น
อายพ่อเต เอพ่อตาย ลุงเอครับอาชีพอะไรตาไม่ดี
อาชีพตาบอด
ยามเพราะยามชอบเดินไปตรวจตา
ทำไมอ่ะ
ลุงมะนาว2 โลครับมดอะไรมองไม่เห็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมดพ่อมรึงอมองไม่เห็นแค่ทิ้งอาหารไว้มันก็มาละไองัว
หมดแล้ว เนี่ยผิดอีก
งูเขียวหางไหม้ร้องไงครับติ๊กตอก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 ร้องโอ้ยร้อนหาง
อิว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  อิวอิว มึงเขียงไม่ร้องไงโอ้ยร้อนหาง
มดอะไรเงียบและเศร้าที่สุด
มดทรยิตมิตรทรยศ
มดแล้วเงินในบัญชีเดือนนี้ ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับพรุ่งนี้สอบพันตำรวจเอก
ครับ เฮ้ยเก่งจังวะ
ผมเป็นเถาวัลย์ อยากมีผัวค่ะ
มาสิคะอี ผู้ชายอีกแล้ว
ช่วยด้วยครับผมปวดเท้า
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
เสือก
ไม่ อย่าถามกูนะ
รู้ไหมทำไมโดเรมอนถึงสีฟ้า
ทำไมวะ
ไม่รู้อ่ะ อ้าวครูไวถ้ารู้กูจะถามหรอควาย
ผิดที่กู
อ้วนเต้นได้ไหม
ได้ครับ
อีอี
ขณะนี้คุณกำลังฟังดีเจกิตรี
อีอี จริงครับ ใช่ครับลุงเอเมื่อกี้มันคือรังลุงครับ
ครับ
ถ้างูจงอางตกจากตึกจะกลายเป็นงูจงอางหางดิ่งไหมครับ
หางดิ่งพ่อมึงเถอะ
พ่อเมืองอะ
เอาอีเหี้ยสวนกูมึงต่อยกูไปอีเหี้ยกูไม่ไหวแล้วนะ
คอสเอ็นเอลุงครับเรื่องดื่มอะไรดีที่สุด
จีบีด
เอาดีๆ
จีบีด
แน่ใจ
จีบีด
ขอจากใจ
รีเจนซี่แดกมันก็ไปกินเพียวไปด้วยไม่ก็แจ็คแดเนียลแม่งไหนๆก็ไหนๆแล้วแดกแม่งเลยอีเหี้ยมาอีเหี้ยของจริงมากเลยไหมเอาไหม
ลุงเอครับที่โรงเรียนครับผมจะโดนแม่ด่าแล้วครับมหาลัยจุฬาเขามีแต่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมุงหัดศึกษามังก่อนโด
นี่ดีที่สุด กูเดินทุกวัน
ไม่เชื่อครับโม อยากฟังลุงพูดถึงคนดูขอจากใจ
เฉย ก็คนดูน่ารักนั่นแหละ
บอกว่าจากใจ
ไอ้พวกเด็กเหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรด่าแต่กูวันๆไอ้ลูกอีพวกเหี้ยอีดาสตีน
เอาจากก้นบึ้งของหัวใจ กูว่ากูก็ขี้เมาพอสมควรนะแต่ไอ้เหี้ยนี่เอาขวดเหล้าไว้ใต้โต๊ะคอมเอในแหมงสุดดีว่ะ
อะไรนะครับ
ความรักก็เหมือนภาพถ่ายเก็บไว้ได้แต่ย้อนกลับไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ นั่นแหละเขาจะเปิดพอเขาเสกขึ้นมาปุ๊บเขาจะฟังเสกโลโซใจสั่งมานะครับน้องคนนั้นแล้วเขาจะกลับมาคุยกับมึง
เรื่องของมุงซีเอ มีการกดให้ถึง10,000ไลค์แล้วจะไปเล่นราตรี
ใช่
แหม่แผนสูงนะเราเดี๋ยวนี้
ไม่ได้แผนสูงน้อง
ราตรีนี้เราต้องตีคืนไหม
hardcore เนี่ย ไม่ต้องตีคืนครับ
และกูต้องเสีย20 บาทเพื่อเล่นมุกแค่นี้ ไม่ทราบว่าถ้อยคำที่คุณมึงกล่าวออกมาเมื่อสักครู่ท่านพ่อและท่านแม่ได้รับทราบแล้วหรือยัง
ฮัลโหลมิดเอเจอรังวาเดนเอเล่นวันเดียวเองอะเริ่มเล่นตอนทุ่มกว่านี่3 ทุ่มเองเจอเอหารังวาเดนเจออะคนดูให้แจ้งป๊าป๊าให้ทราบก่อนเนี่ยรังวาเดนเนี่ยตอนแรกได้ยินเสียงหุ้มเฮ้ยรังวาเดนบอกว่าเลยเขาขุดมาเฮ้ยเจอรังวาเดนจริงตามิดบอกว่ามึงมาแจ้งให้กูทราบเพื่อ
มาจากทีมงานไม ชนิมิตและ